แข่งยิงว่าใครเมนกันนะครับโดยย่างเกยขี้นอน
ใครแพ้เราจะเอาอันนี้ตีตูด
แหล่นาก็ไอ้ตุ๊กคนขี้โม ยังไม่พลาดเลยครับนอนทุกคนไม่พลาดเลย
เกม สวัสดีครับ
สวัสดีครับเจอกับเราอีกแล้วนะครับในช่องของ
ของป๊าป๊าตัวดำแฟมิลี่
ปะป๋าตัวด
Family นะครับทุกคนวันนี้ มันมีการแข่งขันเกิดขึ้น
ไม่แข่งยิงยางนอนน้องเป็นกรรมการ
คนนี้ก็บอกว่าของแชมป์ก้าวซิ่งนะครับโอ้จะมาแข่งกับผมแชมป์เกาะนางคำนะครับ แชมป์นี้นะครับยางหนอนนะครับทุกคนนี่นะครับยางเกยขี้หนอน บ้านเราอยากยางเกยขี้หนอนนี่วันนี้เราจะมาแข่งยิงว่าใครเมนกันนะครับโดยที่เราเตรียมป้องน้ำไว้แล้วนะครับป้องน้ำเราจะใช้น้ำมาไว้นะครับทุกคน
ำห้าคู่
นี่นะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ1 2 3 4 5 5ขวดนะครับจะให้ยิงคนละ7ครั้งนะ
ว้าวใครเตะ
ใคร
ใครแพ้
ไม่ดูใครแพ้เราจะเอาอันนี้ตีตูด
10 ทีเลยโอ้จังหู ถ้าใครเพนะครับวันนี้ตกเสียเบียร์20 บาทนะครับ เว้ยใครเพนะครับตกเสียเบียร์20 บาทนะครับเล่นกับเด็กๆครับอย่าเล่นเยอะนะครับ เด็กไม่มีเบี้ยเราก็เล่นกันโดยความบันเทิงนะครับเล่นเดียวกันโดยความบันเทิงนะครับโอเคนะครับเดี๋ยวเราไปเริ่มการแข่งกันได้เลยนะครับทุกคน ไปน้องฮาริต้าจะเชียร์อยู่ครบสนามนะครับแล้วก็เป็นกรรมการให้เราด้วยนะครับเอาจะชกแล้วจะชกแล้วเอาตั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 ว
จะชอบพุ่งนะ
เอาตัวโอเคนะครับมาเริ่มกันเลยนะครับ
เร็วแล้วครับ
โอ้
ไม่ได้
ไม่โต๊ะนะครับราชาขี้โมนะครับ
ราชาคีโม
โอ้ราชาขี้โมนะครับครั้งที่หนึ่งไม่โต๊ะไปเลยนะครับ เอาครั้งที่สองต่อไปเลยนาก็ไอ้ตุ๊กคนขี้โมอ๋อคนขี้โมหน้าตาเป็นอย่างนี้เอง นี่นะครับ ครั้งที่สองนะครับ อาเต
ราชาคีโม
ย ครั้งที่สองนะครับเหล้าเป่าไปแล้วตอนนี้มีเหลืออยู่ห้ากระป๋องนะครับไม่รู้ยิงโทกตรงไหนนะครับไปเลยที่
มีเวลา5 นาที
ไม่มีรอยเลยนะครับครั้งที่สามแล้วนะครับ
ไปดูเร็ว
โอ้ยเฉียดไปนิดนึงนะครับแต่ว่าป๋องไม่ลมนะครับถ้าป๋องไม่ลมเราถือว่าไม่ได้คะแนนนะครับผม
โอ้โดนแล้วนะครับแต่ไม่ลง
โอเค เอาลืมแนะนำชื่อคนนี้ชื่อเออาฟิตนะครับ นี่นะครับ โอ้ครั้งที่
รา ชาคีโม
ราชาคีโมนะครับราชาคีโมครั้งที่สี่ไปแล้วนะครับนี่กรรมการโอ้กรรมการเก็บดีๆเลย
เหลือกี่ที่ครับเหลือกี่ที่ครับ
เหลืออีก3ที่ คนไปซีเลยนะครับเหลืออีก3ที่นะครับ
ว่างเปล่าเลยครับ ราชาไม่กี่โมแล้ว ราชาไม่ขี้โม้แล้ว
อาชาไม่ใช่หมอ้
โอ โดนนะครับแต่ไม่ตกโอเคนะครับครั้งที่5ไปเดียวนี้ครั้งที่6นะครับ เตือนสนามหรือเปล่านะครับ ไม่มีการแก้ตัวนะครับ
ครับผม
ราชาชิโมมาแล้ว
โอ้มาเร็วนะครับได้หนึ่งแล้ว
ราชาชิโม
ได้หนึ่งแล้วนะครับทุกคนได้หนึ่งแล้วโอ้ยิ้มออกแล้วนะครับตอนนี้ยิ้มออกแล้วเฮ้ย มีลุ้นถึง2กระป๋องนะครับกระป๋องเด็กไปเรียวนะครับทุกคนนี่นะครับ กระป๋องที่สองนี่ครั้งสุดท้ายใช่ไหม
ครับ
ครั้งสุดท้ายเดียว
ราชาชิโม
เฮ้ย
ราชาไม่ขี้โม้แล้ว
มา ลงท้าย
เด็กไม่มีเบี้ย เราก็
โอเคนะครับตอนนี้ถึงตาป๊าตัวดำเลยนะครับ
ป๊าป๊าตัวดำ
นี่นะครับ
เด็กพัทลุง
กระจอกนะครับผมเจมก้อนนังกำนะครับเจมก้อนนังกำยิงนอกล้นมาตัวนึงแล้วยิงเป็นร้อย
ยิงนกถูกปลา
นะป๊าป๊า
ยิงนกตกปลาจะอายหรอกเอานะจะเริ่มเลยนะครับครั้งที่หนึ่ง
โดนไปแล้วนะคะหนึ่งนัด
เย้ครั้งที่หนึ่งเราไปเร็วนะครับครั้งที่หนึ่งเราได้เร็วนะครับทุกคนเก็บยางมาครับเก็บยาง กระซอก ข้าเจ้าอย่าได้ดูว่าเราจะยิงถึง7ครั้งกันไหมดีวะมันนั่นวะ
ป๊าป๊าแกมือได้ไหมอ่ะ
ผมไม่ตามไม่ได้แล้วแบบนี้ไม่ได้แล้ว
ทำไมอ่ะทำไมแกมือได้อ่ะป๊าป๊า
เดี๋ยวเขาโว้ก่อนท้ายคลิปไอ้นี่ก็ท้ายคลิปเดียวโอเคนะครับตาที่สองนะครับมา
เอ้า ป๊าป๊าไม่บอกอ่ะ ทำจริงได้เลยมัน
โอ้
โดนอีกแล้วนะ
ไปเร็วเร็ว ไปเร็ว แกมือ ป๊าป๊าแกมือนะครับ
ในท้ายยังไม่หรอก
ท้ายอยู่ค่ะ
โอเค
แกมือนะครับป๊าป๊า
นี่นะครับ ไม่มีการแก้มือนะครับ นี่ครั้งที่สามนะครับ
โดนอีกแล้วนะคะ
สุดยอดกับยังไม่ผ่านเลย ยังไม่พลาดเลยครับนอนๆทุกคนไม่พลาดเลย
แกมือ
ความแม่นต้องให้พี่
ดูคนอยากแก้มือ
แกมือ
ดูคนอยากแก้มือ
ครั้งที่สี่นะครับทุกคนครั้งที่สี่นะครับ
ขอไม่โดน
ว้าวครั้งที่สี่เราไปเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับทุกคน
ตามจริงก็ไปชนะป๊าป๊าดิป๊าป๊าไม่เอา
เย้
ป๊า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 ชนะอาแบนะคะ
เย้ ได้ปะดิ เย้ชนะแล้วนะครับทุกคน โอ้ เราชนะกันแล้วนะครับ ใครชนะครับ เย้ ชนะแล้วนะครับเอาตังมาเลยเอาตังมาเลยเอาตังมาเลยได้ตังแล้วนะครับทุกคน20 บาทนะครับ
เอาตั้งไว้เลยเอา
ได้
เอาไป20 บาท
เอ๊ทุกคนได้มาแล้วนะครับ20 บาทโอเคนะครับนี่นะครับเราได้มาแล้วครับตังจริงนะครับทุกคนไม่ได้ลงนะครับได้มาแล้วครับ20 บาท20 บาทนี้เราให้น้องอาริต้านะครับ
แ
เอ๊ โอเคนะครับ
ก้น้องมีแล้วนะ
โอเคนะครับนอนๆคลิปนี้เราก็จบกันแค่นี้นะครับเราเล่นกันสนุกนะครับ เดี๋ยวเราก็ให้ตังค์ใหม่อีกนั่นแหละโอเคครับก็สำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากนะครับที่รับชม อย่าลืม
กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้พวกเรานะครับบ๊ายบาย
ปุ๊ดปุ๊ดปุ๊ดโอเคบ๊ายบาย